สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ เดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถ warm รอไว้สักครู่หนึ่งครับ พอดีผม มีคนถามมาเนาะ เอฟ ซี ว่า สาเหตุที่น้ำมันเครื่องมันหายคืออะไร อ่ะในประเด็นของที่ศูนย์ที่ผมได้ข้อมูลมาจากศูนย์นะเขาบอกว่า หนึ่ง มันมีจุดสึกหรอภายในเครื่องยนต์ นะครับน้ำมันเครื่องมันก็ซึมพอเวลามันวิดขึ้นนานๆนะมันก็จะไปซึมตามช่วงชุดข้อเหวี่ยงพวกชุดอ่าลูกสูบพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็ขึ้นไปหล่อเลี้ยงตรงนั้น นะครับขึ้นไปหล่อเลี้ยงตรงนั้นก็ทำให้อ่าน้ำมันเครื่องมันหายได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมาเลี้ยงแกนเทอร์โบ นะครับตรงนี้นะแกนเทอร์โบซึ่งเทอร์โบของ Revo จะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งฝั่งขวานี่แหละนะครับซึ่งก็จะมีอ่าลูกหนึ่งนะครับถ้าเราดูจากท่อนะครับสังเกตที่ท่อนะมันจะมีท่อท่อหนึ่งนะครับนี่คือเทอร์โบของ Revo มันจะอยู่ฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ บางคนบอกว่าเอ้า แล้วถ้าเกิดเราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องมันหลวมไม่หลวมชักเหล็กวัดอย่างนี้ได้ไหม ถ้าชักเหล็กวัดอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำให้ชักนะเพราะว่าหนึ่งมันก็ไม่สามารถดูอาการได้ว่ามันหลวมหรือไม่หลวม หลายๆคนชอบชัก นะครับ ผมไม่แนะนำนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเหล็กวัดนะที่ผมเคยพลาดกับชีวิตผมเอง นะครับ น้ำมันเครื่องเกือบหมดเกือบหมดรถอะ เออชักเหล็กน้ำมันทิ้งไว้ใส่เหล็กน้ำมันไม่แน่นไง รถรุ่นเก่าที่เป็นเชฟโรเลตตาสองชั้น รุ่นเก่า ข้างบนนี่เละเลยนะครับไม่ไม่เหลืออะไรเลยนะ ถ้าเกิดน้ำมันเครื่องมันขาดนี่ส่วนใหญ่ก็ของผมมันไปเจอตอนห้าหมื่นโล นะครับ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นโลมันเจอครั้งหนึ่งหลังจากนั้นมานะครับน้ำมันเครื่องมันก็อยู่ในระดับ ที่พอรับได้นะครับรับได้จริงๆนะไม่ได้แบบขี้เลี้ยวขี้เหร่อะไรนะครับ อ่าทีนี้ เนี่ยสีเริ่มแตกเพราะว่ามันอันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปเคลมใหม่ตรงนี้อ่ะทีนี้ นะครับ ทำไม น้ำมันเครื่องมาถึงหายมันก็อย่างที่ผมแจ้งไปนั่นแหละครับว่ามันมีการไปเลี้ยงในส่วนของเครื่องยนต์นะครับในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็มาอยู่ในแกนเทอร์โบด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ในกรองด้วยส่วนหนึ่ง กรองก็คือกรองเครื่องนะครับไม่ใช่กรองอากาศมันก็จะวัดวิทย์ขึ้นมานะครับ อันนี้คือเสียงหลังจากที่ผม flushing มานะครับนี่คือเสียง มันก็จะดังอยู่ประมาณนี้ นะครับซึ่งถ้าดังอย่างเงี้ยก็คือน้ำมันเครื่องมันอาจจะไม่ถึงแต่ถ้าเป็นไปได้ให้ใส่แปดเลย ถ้าเสียงมาประมาณนี้ให้ใส่แปดเลยนะครับไม่ต้องใส่ไม่ต้องรอหรืออาจจะใส่เป็นเบอร์เนิร์ดกว่าเดิมก็ได้ซึ่งเบอร์เนิร์ดเนี่ยถามว่าต้องเป็นเบอร์เนิร์ดแบบไหนเบอร์เนิร์ดที่เป็น อ่าสังเคราะห์แท้ สังเคราะห์แท้ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับอ่ะมีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งนะตรงเนี้ย อ่าถ้ามันเป็นรอยเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาอะไรมาขัดนะเนี่ยผมเอาอะไรมาขัด เอาไอ้พวกไอ้ขัดลบรอยอะมาขัด ด่างเลย เนี่ยด่างเลยครับในตัวเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นไปเป่าแล้วก็อันนี้รถผมไม่เคยชนหนักนะดูจากคานก็รู้นะครับอันนี้ไม่เคยชนหนักนะ แต่อาจจะมีถอดมาทำ อ่าถอดตรงที่ที่เราเปลี่ยนอันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าช่างมันถอดหรือเปล่านะครับมันมีรอย นี่มีรอยหมุนรอยขันอยู่นะครับแต่รถผมไม่เคยชนหนักนี่คานเดิมนะ คานเดิม นะอันนี้ผมพ่นสีเฉยๆ นะครับผมพ่นสีนี่อันนี้ก็มี เหมือนมีรอยขันน่ะนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมก็ เอ่อผมบอกตรงๆนะผมเข้าแต่ศูนย์นะ ไม่เคยไปให้ใครขันนะครับตัวนี้มันก็จะมีรอยขันรอยบินอะไรอย่างเงี้ยนี่รอยบิน นะครับรอยบินรอยขันนะ ไม่เคยชนหนักผมกล้าการันตีได้คานก็คานเดิมนะครับสำหรับถ้าใครเถียงว่ารถผมชนหนักมาเนี่ยผมไต่คว่ำจริงนะ เออ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไอ้รอยสีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรอยที่ผมพ่นเขาลงไปใหม่ นี่พ่นลงไปนะเพราะว่า อ่าพ่นพ่นใหม่นะไม่ได้ว่าอันนี้ก็คือเม็ดอาร์คเดิมเดิมทุกอย่างนะครับด้านหน้าคานหน้าเดิมหมดข้างในเดิมหมดเพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย นะครับก็จะชนแค่เปลือกนอก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเปลือกเนี้ย อันนี้เปลี่ยนเพราะว่า อ่า ไปโดนเฉี่ยวมานี่เฉี่ยวแค่ตรงนี้นะ มุมนี้มุมเดียว <laughs> มุมขวาไอ้มุมมุมซ้ายนะมุมซ้ายโดนเฉี่ยวมา โดนเฉี่ยวแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแก้มนี้แก้มนี้ไม่ได้เปลี่ยนแก้มเดิมอันนี้จะโดนเฉี่ยวนี่ครับโดนโดนเหลี่ยมตรงนี้เลยสันเหลี่ยม ตรงนี้เลยไม่โดนไฟโดนตรงนี้ นะครับก็เลยได้ทำการเคลมเคลมที่ศูนย์เลยนะครับเคลมที่ศูนย์ตอนนั้นมันยังมีอะไรอยู่ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราก็ บอกกับท่าน เอฟ ซี ทุกท่านว่า นะครับข้อสรุปของเรื่องของ น้ำมันเครื่องที่มันหายเนี่ย มันก็เกิดจากสาเหตุที่ผมบอกไป นะครับแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเออพอ เรา ใช้รถมาสักพักหนึ่ง นะครับ ประมาณแสนสองตอนนั้นตอนที่ผมถ่ายคลิปครั้งแรกอะแสน ประมาณแสนห้าพันโล แต่ตอนนี้รถผมมันจะแสนสองละ นะครับ เออ นี่แหละครับคือรถที่ใช้งานจริงๆนะใครซื้อคันนี้ไปสมมติว่าผมขายคันนี้นะซื้อไปต่อนี่คุณไม่ต้องทำอะไรก็แค่อ่าเปลี่ยนยาง นะครับไม่ต้องกังวลว่ารถจะ มีเกิดอุบัติเหตุเพราะว่า รถผมผมถ่ายคลิปทุกรอบถ้าเกิดอุบัติเหตุผมก็ต้องถ่ายคลิป นะครับถ่ายคลิปทุกรอบแล้วก็ลงนะประวัติที่ศูนย์มีนะครับถ้าผมจะขายรถคันนี้แต่คิดคิดไปแล้วว่า เราไม่อยากขาย นะครับ ไม่อยากจะขายมันเพราะว่าบางครั้งรถรถรุ่นนี้นะ บอกเลยนะ รถยูโรสองยูโรหนึ่งยูโรสองยูโรสามยูโรสี่ดูแลง่าย ไม่ค่อยจุกจิก มันไม่เหมือนพวกยูโรยูโรห้ากับยูโรซิก ยูโรซิกก็ ถ้าเกิดเราต้องซื้อมาใช้อ่ะมันจะต้องมีอ่า AdBlue สาร AdBlue เติมลงมานะครับ เติม AdBlue มันจะมีช่องเติม AdBlue โดยเฉพาะนะครับ ตามจริงรถคันนี้มันรองรับถึงยูโรหกเครื่องตัวนี้รองรับถึงยูโรหกผมก็เลยพูดในคลิปนั้นว่า อ่า Travo ยังไงก็มี เอาเครื่องรุ่นนี้ไปใช้แน่นอน ก็ก็ถึงบอก เอฟ ซี ว่า เราอย่าไปซีเรียสนะครับ เครื่องตระกูล จี ดี เนี่ยบอกเลยนะ เขาในเมื่อเขาทำมารองรับถึง Euro หกแล้ว ก็มันก็ ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ เออเรา บอกกันได้แค่นี้นะครับ ในเรื่องของน้ำมันเครื่องหายเนี่ย ถ้าคุณมันหายเนี่ยคุณไม่ต้องตกใจนะ ถ้าประมาณสี่ห้าหมื่นโลแรก ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าของผมมันเริ่มหายตั้งแต่ตอนสามสี่หมื่นโลครั้งแรกเลยนะ หายไปเลย ผมก็เลยว่ามันเป็นเป็นเพราะอะไรวะ นะครับ เจ้าหน้าที่ศูนย์ก็ตอบมา ผมก็เลยจำจากเจ้าหน้าที่ศูนย์มา แต่ถ้าเกิดใครมีข้อมูลที่มากกว่านั้น ก็บอกผมก็ได้นะครับ เออ เพราะว่าในข้อมูลที่ผมได้กับข้อมูลที่ทุกคนได้นะครับ ในช่อง YouTube อ่ะ คือคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ เราจะได้ทราบว่า อะไรยังไง มันเป็นได้หลายสาเหตุนะไอ้น้ำมันเครื่องหายเนี่ย นะครับ อาจจะเป็นเพราะเครื่องหลวมเริ่มหลวมแล้ว เพราะว่ามันมีการใช้งานมีการสึกหรอของเครื่องยนต์เทอร์โบ มีการดูดน้ำมันเข้าไปเลี้ยง นะครับ แต่ตอนนี้คือน้ำมันเครื่องผมเท่าเดิมนะ ถ้าหรือไม่ก็เติมน้ำมันเครื่องไม่ถึงขีด เติมน้ำมันเครื่องไม่ถึงขีด นะครับ มันก็มีหลายๆสาเหตุเหมือนกัน นะ ถ้าเติมต้องเติมให้ถึงขีดตั้งแต่แรกนะครับ และยิ่งเรากรณีที่เรา flushing เหมือนคลิปคลิปก่อนๆนะที่ผมลงไป ถ้าเรา flushing ไปด้วยนะยิ่งหนักเลย นะครับ อาจจะลงสลับคลิปกันนิดนึงนะครับ เอฟ ซี อย่าด่าผมแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางคลิปผมก็เออผมมองว่าอันไหนสำคัญไม่สำคัญก่อน นะครับ คลิปนี้ผมก็บอก เอฟ ซี นะ เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านสงสัยนะครับ แล้วผมเอาประสบการณ์ตรงมาบอกเลยนะ ว่าเอ่อไอ้กรณีน้ำมันเครื่องหายเนี่ยมันหายเพราะอะไรนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องของรถเนาะให้ให้ฟังนะครับ ว่ารถผมมีการโดนไปเข้าศูนย์นี่แหละ แล้วโดนถอดน็อต นะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาน็อตมาใส่เอานะครับน็อตตัวสีดำนี่แหละไปหาซื้อเอา นะแล้วก็เปลี่ยนเอา ประมาณนั้นถ้ามันปีนเกลียวก็ต้องเปลี่ยนจำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะว่ารถผมไม่เคยโดนชนมาแน่นอน ผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่เคยโดนชน นะครับน็อตตัวนี้ก็สามารถหาเปลี่ยนได้ นะครับ ก็ซื้อจากศูนย์นั่นแหละเบิกศูนย์มาเลย นะครับ ไปเบิกศูนย์เอา นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ